สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel ครับ ตอนนี้เวทีเราก็ลงไปได้แล้ว 30% นะครับ ตู้เบรกค้างเพื่อน ลงเสร็จแล้วครับวันนี้ ลงเบรกข้างละ6ใบกลางข้างละ3ใบครับวันนี้ หามครับวันนี้หาม รถจอดหนาไปเลยครับพื้นที่แคบ จักน้อยๆก็บ่แคบหรอกก็พอดีแหละแต่รถไม่ได้มาเลย โอ้
เอาเบิดละ ยังตีละมันก็ได้เขาพอดี
ตอนนี้กำลังสู่ขวัญนะครับสู่ขวัญนาค จากเพิ่นว่ายังผมกับฟังบ่รู้เรื่องกันนะครับ
คือจะม่วน
โอ้มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาแล้ว น้ำดื่มน้ำดื่ม ฮะ ไม่ยัง
นี่
โอ้ ขอบคุณครับผม
แก้ได้แล้วบ่ลูก
ฮะ
บ่คือแถวบ้านเฮาเด้ เขาบอกว่าจั่งใดเขาก็จั่งซั้น คือจั่งเหล้าขายมีแต่ขวดใหญ่เด้ครับ บ่มีเด้ครับขวดน้อย สังเกตเลย
ลงสองบ่กลาง กลางสองบ่
สองตัวใส่หลาย
ฮะ
ใส่หลาย
ใส่แล้วเนาะ
ใส่เหลือเฟือ
เพื่อความโต๊ะ โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะ
แห้งกว่าเก่าเลย มื้อแลงรถคันนี้ต้องยับออกอยู่ จังหวะเขาก็อาจจะเก็บเข้ามาทางใน แม่น ล่ะเขาก็มาง มาง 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 กอง กองไว้นี่ เอาวิธีกองไว้นี่ แปะขึ้นมา รถถอยไป เดินหน้าจอดกลางนะ จอดทางกลาง
อ่ะ กินน้ำเย็นๆ ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เรียบร้อย
เสียบปลั๊กอยู่ มันจะติดไว้อยู่
รอแต่เวลาครับตอนนี้
รถกีตาร์รีบไปหน่อยไหม ไปนะ รีบไปหน่อย
รอแต่เวลาจวดครับ ตอนนี้พิธีเสร็จแล้ว
ให้ลูกโด่งดังกับเขา เถิดนาชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย พิเศษทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจดีของเราด้วยกันแล้วกันนะครับ
ตอนนี้กำลังเทสเสียงครับ เทสเสียง อาจารย์ฟอนกำลังลองซาวด์ลองเสียงครับ
แม่นเสียงกลางมันขึ้นได้ส่ำนี้ ตัวงานมันก็สิดีแฮง มันสิแยก วางเบสแบบได้ดีแฮะ ไม่ว่าเวลา
ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้
เฮ็ดจั่งใดก็ได้มันก็ประมาณเม็ดหนึ่งว่าตัว
พ่อป่วยช่วยทีอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา
อืม
ทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้าว พอช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ ลูกที วอนพ่อป่วยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขาสักที
อยู่ที่บ้านโพนใหญ่ครับตำบล
ให้มีเงิน
กันทลารม
มีทอง
อำเภอขุขันธ์
มาหล่อเลี้ยงครอบครัววัน
จังหวัดศรีสะเกษนะครับโอ้ขับรถ เครื่องเสียงครับนี่ โอ้ขอทาแห้งครับ ว้าว ว้าว ป้าโถเข่งหนึ่งจานหนึ่ง
ลดราคาละเด้อปู ยามจนคันลอยลดในเด้อ
โอ้กับข้าวมาแล้วครับกับข้าวมาแล้วกับข้าวกับข้าว
5 บาทครับ5 บาท
นะเซิร์ฟซ้ำนี่แล้วเนาะก็ให้ห้างเครื่องตัวหนึ่งไป
เย้ระบาดเต็งเย่คอมโตรเต้
เรียบร้อยครับรอแต่เวลาเตยครับทีนี้ รอนักดนตรี
ฝากถึงหมอลำเจี๊ยบเด้อฝากมาเด้อ มาสาเขาเบิดเด้
ตอนนี้ถ่ายนักดนตรีครับตอนนี้กับขอก็มาแล้ว
ไปไปเมียนเมียน
บอกบอยเทียบพามา
มาบ้านนี้ผมก็สิเป็นสีงงๆแน่ๆจักหน่อยนะครับบ้านนี้ครับ จักเพิ่นบอกหยังผมเลยฟังบ่รู้เรื่อง มาทางจะถามหยังผมก็บ่ได้บ่รู้เรื่องนะ
เมียนบ่
มืดตึ๊บ
คำเดียวที่เข้าใจครับครับครับ
จักเขาว่าหยังขับอย่างเดียว
เข้าไปก่อนเนาะ
เออ แต่เดี๋ยวมาหาเขาว่าหำต้องกินข้าวเด้อครับครับครับ
ครับครับ
อีจังได๋เอา
อันเข้านี่พอหูอยู่
สิบายสิบายเขาว่า
ไปใส่
สิบาย เขาว่าสิบาย
เขาว่าอย่าบ้ายอย่าบ้ายอยู่
ซีใบคือ ซีใบนั่นคืออะไร
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ขออยากกินเขาครับ
ยาวยาว
บ่หันถอดเกือบลงไป
เออ ขออยากกินเขาจัก10 บาทครับ พอกันคลิปหน้า ได้
แกล้งแล้วแกล้ง
ขอบคุณโอ้บ่จะได้กันน้อยเดียวนะ
โอ้ไหลได้พักนะ
ขอบคุณสามจับ ว่าแต่ว่าเก่งไหม อ่ะคลิปนี้ก็เข้าไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ